ร้อยไทยไอเดีย
สวัสดีค่ะ พบกับซู่ชิงและรอยไทยไอเดียค่ะ เมนูต้มข่านะคะ เป็นเมนูที่ซู่ชิงชอบมาก แล้วก็เป็นเมนูที่อยากทำให้เป็นด้วยค่ะ แต่ว่าพอลองไปเปิดคลิปวิดีโอบน YouTube เพื่อหาวิธีทำก็ไปพบว่าวิธีทำมันค่อนข้างยุ่งยาก แล้วก็ส่วนประกอบเยอะ ก็เลยแอบถอดใจไปเล็กน้อย แต่พอได้มาเจอรอยไทยนะคะ ก็มีความหวังขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ซู่ชิงจะลองทำเมนูต้มข่าด้วยการใช้รอยไทยดูค่ะ เมนูของเราในวันนี้นะคะ เป็นต้มข่าอกไก่ย่างค่ะ ซึ่งเราก็จะใช้รอยไทยต้มข่านะคะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็มีพริกแห้งทอดนะคะ มีน้ำมันมะกอกค่ะ ส่วนไก่ที่เห็นนะคะ เวลาไปกินที่ร้านบางทีมันไม่สะใจใช่ไหมคะ วันนี้จัดเต็มค่ะ อกไก่ตึงๆ แน่นๆ อย่างนี้นะคะ ใช้ให้หมดเลย เริ่มด้วยการเร่งไฟของกระทะของเราก่อนนะคะ เราจะมาปรุงรสอกไก่ตึงๆ แน่นๆ ของเรานี้กันค่ะโรยเกลือไปตามด้วยพริกไทยค่ะ แล้วก็พลิกด้านนะคะ ให้ไปอีกด้านหนึ่งคลุกเคล้า ด้วยเกลือแบบเมื่อกี้เป๊ะเลยค่ะ ชโลมน้ำมันมะกอกนะคะ ทำให้น้ำมันมะกอกเนี่ยซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อไก่ของเราค่ะ ชุ่มๆอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปย่างเลยค่ะ อ่า กะเวลาประมาณสักนาทีนาทีครึ่งนะคะ พอเห็นว่าเริ่มได้ที่แล้วก็กลับด้านของไก่ค่ะ เวลาเราจะย่างนะคะ ถ้าอยากให้สีสวยเนี่ยเราจะต้องไม่ไปยุ่งกับไก่เลยนะคะ ก็คือปล่อยให้อยู่ในกระทะแบบนี้ค่ะ เห็นไก่สีสวยแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำแกงลงไปเลยค่ะ หมดทั้งกล่องเลยค่ะ อกไก่ที่เราเห็นว่าเป็นสีสวยๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากความหนาของเนื้อมันเนี่ยข้างในมันอาจจะยังไม่สุกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้มมันเป็นต้มข่าอกไก่ย่างไปแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้เรามาใส่ส่วนประกอบที่เหลือเข้าไปนะคะข่าตะไคร้ใบมะกรูดพริกแห้งเนี่ยใส่เข้าไปให้หมดเลยค่ะ พริกแห้งก็ให้หักครึ่งเอานะคะ อาจจะเป็นประมาณสักหนึ่งหรือสองเม็ดนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ซูชิงจะลองชิมดูนะคะ อืม โอเคค่ะ ซูชิงคิดว่าอันนี้อร่อยละกำลังดีเลย เพราะฉันจะไม่ปรุงต่อแล้วนะคะ ตอนนี้เราพร้อมจะยกขึ้นมาจัดใส่ถ้วยแล้วค่ะ ไก่ย่างของเราที่เมื่อกี้เสร็จออกมานะคะ แนะนำให้เอาไปหั่นเป็นชิ้นๆก่อนค่ะ ให้มันกินสะดวก แล้วเราจะมาตักน้ำต้มข่าราดลงไปนะคะ เลือกตักมาเน้นแบบน้ำๆค่ะ เพราะว่าเราอยากได้รสชาติของเครื่องปรุง แล้วก็จะมาโรยหน้านะคะด้วยใบมะกรูด เสร็จแล้วนะคะก็เลือกพริกแห้งทอดที่สวยๆขึ้นมาสักเม็ดหนึ่งนะคะ แล้วก็วางลงไปบนสุดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มข่าอกไก่ย่างที่เราทำสำเร็จด้วยการใช้รอยไทยค่ะ ออกมาเป็นเมนูต้มข่าที่ดูน่ากินมากๆเลยนะคะ ถ้ารู้อย่างนี้ตั้งแต่แรกไม่ไปเปิด YouTube ดูให้เสียเวลาค่ะ ใช้รอยไทยก็สิ้นเรื่องแล้วนะคะ เพราะว่าง่ายมากแล้วก็ออกมาดูน่ากินด้วยค่ะ รอยไทยไอเดียครั้งหน้านะคะ เราจะมีเมนูอาหารอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีก รอติดตามชมกันได้ค่ะ วันนี้ซู่ชิงลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ร้อยไทยไอเดีย
Ampolfood The Healthy Taste.